ครับสำหรับ <coughs> บานนี้ฮะที่ ให้ดูนี่ก็คือเป็นบานที่ทำสำเร็จแล้วนะครับ ทำเป็นเฟรมเรียบร้อยครับ ซึ่งเฟรมตัวนี้ นะครับมัน ติดกล่องตัวนี้มันมีเฟรมติดกล่องมาแล้วนะครับไม่ต้องไปทำ มันจะมีแบบแยกตัวนี้ครับแยกออกมาอันหนึ่งแล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นกล่องแยกเป็นกล่องเรียบแต่ว่าในปัจจุบันเนี้ยเป็น สำเร็จมาแล้วเพราะนั้นเฟรมที่จะนำไปติดตั้ง ก็จะมีลักษณะอย่างนี้เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ เสร็จปั๊บเราก็ไปใส่ในวงกบได้เลยครับซึ่ง เราต้องวัดขนาดวัดอะไรให้มีความ เที่ยงตรงนะครับ แล้วก็นี่ครับ ก่อนที่จะทำการจะติดตั้งเราจะเจาะ นำไว้ก่อนครับสังเกตนะครับจะมีรูอยู่ นะเราจะเจาะนำไว้ก่อน เพื่อที่จะเวลาติดตั้งจะได้ไม่เสียเวลาครับ <coughs> นี่ครับ ก็เป็น เฟรมนะครับบานเลื่อน เป็นหน้าต่างนะครับ ที่ทำเสร็จเรียบร้อยรอการติดตั้งครับเรียนรู้งานช่างง่ายๆครับสไตล์ชาวบ้านกับของมุ้งลวดคีรีขันธ์ครับ